สิริวรรณถามว่าตรวจติดตามหลังผ่าคลอดตรวจอะไรบ้างคะโอเค การตรวจหลังคลอดนะคะคุณหมอเนี่ยที่จะตรวจนะเขาก็จะตรวจอันดับแรกเนี่ยเขาก็จะดูแผลผ่าคลอดก่อนนะคะแล้วก็จะตรวจดูว่ามดลูกเนี่ยเข้าอู่ดีหรือยังนะคะแล้วก็ยังมีสัญญาณของ การติดเชื้อหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูนะคะตรวจในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะคะที่จะ service ให้คุณแม่เนาะแล้วก็ให้คำปรึกษานะในเรื่องการให้นมบุตรการคุมกำเนิดนะคะก็คือ process ในการตรวจหลังคลอดเนี่ยก็จะประมาณนี้ถามว่าจำเป็นต้องตรวจไหมนะคะ สำหรับหมอนะหมอว่าจำเป็นแต่มันไม่ได้เร่งด่วนที่ว่าจะต้องแบบตรวจตามนัดเป๊ะๆอะไรเงี้ยถ้าคุณแม่คนไหนไม่สะดวกก็อาจจะเลื่อนนัดไปก่อนได้นะคะหรือว่าถ้าน้ำคาวปลายังไม่หมดดีนะคะอาจจะลองเลื่อนไปก่อนได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าควรตรวจนะคะเนาะ